สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีของคุณตา วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์คุณตาว่าคุณตาจะ ดีใจหรือว่าจะ มีอาการเป็นแบบไหนบ้าง มาติดตามชมกันเลยนะจ๊ะ ก่อนจะไปชมกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
พ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ว่า
อืม
หกสิบเจ็ดสิบแล้ว
เท่าไหร่แน่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อืม
อืม แล้วเคยเป่าเทียนวันเกิดไหม
ฮะ
มีเคยเคยเกิดมานี่เคยจัดงานวันเกิดไหม
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยเป่าเทียนวันเกิดเลย
ไม่เคยเป่าเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาจัดให้แล้วลืมหรือเปล่า เคยเปล่านึกดีๆ
ไม่เคยเลย
อืม
อืม
ไม่ลูกกันไหนมันจัดเอาเลย
เหรอ
อืม
แต่เขาเห็นเมาดิเขาเลยไม่จัดให้เป่าไม่เทียนไม่ดับอีก
อืม
แล้วยังหนาวอยู่ปะเนี่ย
ว่าจะไม่เรื่อย
ไอ้โม่งยังอยากได้อยู่ปะเนี่ย
ๆมาเชื่อมาก็อยากได้ครับ
ไอ้โม่งอะนะ
เออ
อ๋อ
จากยามันหนาวมา
ไปตลาดทีไรก็ลืม
เราจะเอามันหนาว
ตอนเช้านะ
อืม
อย่าได้โม่ง
เออใส่ไว้ตอนเช้าไม่หนาวตื่นมาไม่หนาว
อืม เอาสีอะไรโม่งสีแดงไปเลยเนาะจะได้
สีดำ
สีดำไม่มี ไม่ด้านเดี๋ยวหายสีดำเดี๋ยวลืมอีกเอาสีแดงไปเลยจะได้เห็นชัดๆ
มัน มันจะสีแดงไงอ่ะ
โอ้สีแดงมันจะได้เห็นชัดๆจะได้ไม่หายไงสีดำเดี๋ยวก็เปื้อนหายอีก
เหรอ
ลืมมาตรงไหนหาไม่เจออีก
เหรอ มันจะไปลืมยังไงวะ
สีน้ำเงินนะสีน้ำเงินเอาเปล่า
เออสี
เดี๋ยว
สีดำกับสีน้ำเงินก็ได้
เออสีน้ำเงินเดี๋ยวไปตลาดเดี๋ยวซื้อให้
ถ้ามันใส่หมวกอยู่บนหัวมันก็หนาวนะ
อืม ระหว่างไอ้โม่งกับเหล้านี่เอาอันไหนอ่ะ
อ่ะ
ไอ้โม่งกับเหล้านี่จะเอาอันไหน
เอาไอ้โม่งดีกว่า
ไอ้โม่งใช่ไหม
เออ
อ๋อไอ้โม่งนะ
อืม
อืม กินข้าวยังนี่
ยัง
ยังไม่ได้กินเลย
ยัง ข้าวตอนเที่ยงว่าไม่กินหรอกข้าวกลางวันนะ
อืม กินเย็นทีเดียวเย็นกินเหล้า
กิน ข้าวทีเดียว ก็เออ
อายุเท่าไหร่นะผมเริ่มเมื่อกี้ถามพ่อบอกอายุพ่ออายุเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วใช่ไหมโอ้ก็ยังจำความจำก็ดีนี่ วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อตาหน่อยเมื่อกี้สัมภาษณ์แล้ว ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป่าเทียนวันเกิดเลย เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่า จะมีอาการเป็นยังไงครับ วันนี้ไป อย่าให้ล่วงนะเว้ย นี่หน้าตา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เข้ามา ใกล้
โอ้โห
เออโอ้เออขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงวันเกิดแล้วเป็นไงดีใจไหม
ๆดีใจเลยลูกจัดให้
อืมน้ำตาไหลป่ะน่ะ
ฮะ
ร้องไห้เลยเหรอ
อืม
<laughs> ของขวัญวันเกิดระหว่างเหล้ากับไหมพรมเอาอะไรนะหมวกไหมพรมกับเหล้า
ฮะ
อะไรกี้ถามเอาระหว่างของขวัญวันเกิดเนี่ยหมวกไหมพรมกับเหล้าจะเอาอะไร
ไหมพรม
หมวกอะหมวกหมวกคลุมหัวกับเหล้าจะเอาอะไร
เอาหมวก
เอาหมวกเอางั้นแกะเหล้ามาให้ผม
เออ
สุขสันต์วันเกิด
แกะเองเลย
นี่
เออ
จะได้เลยลูกกู
แกะเอ้ยแกะเองสิ
เออเออ
แกะตรงไหนอ่ะ เอาแบบนี้แหละขึ้นได้
เนี่ยเชือกอยู่นี่
เออ
ไหน นี่เหรอ
ถ้าแกะไม่ได้ไม่ต้องกินเลยนะ
มือช่วยแกะไว้หน่อย
ได้แล้วเพื่อนตาย
เร็ว
อ๋อเจ้าของก็ต้องแกะเอง
นี่ลูกเอามาให้เป็นวันขันมันเกิดนะเนี่ย
อืม
ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะร่ำรวย
ทำไมผมออกก่อนดิ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะลูกนะ
อันนี้แกยังงงๆหน่อยดิกูว่าไม่เอาเลยไอ้ผมเนี่ยกูว่าจะเอาเหล้าแล้วกูดูแล้วเนี่ย
ไอ้นี่นี่โง่ ก็กูอีก
อ่าเหล้ามาคืนผมเอาไม้พรมไป
เออ
เอาไหมพรมไม่ใช่เหรอเอาใส่
อืมเอาใส่ใส่ดูดิ
ใส่ ใส่เลย
ก็เอาข้างโง่เท้า
ฮะ
เอาสีสีแดงเอาไว้กันไว้ในไม่เหรอ
อืม
แล้วแต่ชอบ
เอาไว้นอกมันน่าเกลียด นี่ แบบนี้
ใส่
เท่เลย
เท่
อืม <laughs> เท่ไหม
แดงดีๆดิจะได้ รอ
เออเออ อืม
ๆเนี่ย
ตอนนี้ไม่หนาวแล้วใช่ไหม
ไม่หนาวแล้ว
เออ
ปิดปากด้วย
ถูกเป่า
<laughs> เอา
ปิดปากจะได้ไม่ต้องกินเหล้าแล้วกินเหล้าไม่ได้แล้วก็ปิดปาก
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
อืม
เป็นลูกขอให้มีโชคมีลาภ ฝาก
เต้นด้วยเต้นด้วย
ฝากพ่อขอให้เป็นสิทธิ์เป็นใจ พูดจากำหนึ่งกำใดให้เป็นไปตามคำพูดด้วยเถอะ
สาธุ
พอถึงเดือนสี่เดือนห้าน้ำเจ้าพระยาก็เริ่มแรงลง เมื่อ เมื่อเดือนสิบเอ็ดน้ำเริ่มไรนอง เป็นเดือนสิบสองปีและน้องรวมรอยกระทง ครั้นถึงเดือนยี่ น้ำก็รีแล้วเริ่มถอยลง เอจะไหนน้ำใจ อนง ไรถอยลงเหมือนน้ำเดือนยี่
โอ้ยได้นะคนบางคนมันมุนมาหามองนอกแต่เมียเจ้าของมาได้เอาเจ้าเมียเพิ่นลานักเอ้ยเจ้าผู้สูงตึงเดือนจะเมินไอ้ไอ้สันใจตรงนั้นหลงมักว่าที่เฮาเมียเขาก็ได้สิแบ่งใจขอหลวงสนใจใจสิกันเล่ากันแน่ลานักเอ้ยผัวหลงตั้งแต่บ่แก่
เออวันนี้เจ้าของวันเกิดเต้นนะครับ
เดี๋ยวลงเฟซเลย
เจ้าสำนัก บ่อาจทำกันดวงตั้งใจหูถึงในมาสุกแบ่งไฟมาคอนกอดตาใดกอดตาใดบ่มีเมียทำปีลานักเอ้ยแบ่งเจ้าไว้ลักดีร่างเจ้าแก่ไว้มาบ่ไอ้เทนอมาร่วมสิขอต้องขอสายก็พ่อใจแรงก็เป็นเกี่ยวในหัวใจจังลางยังกระสังขอได้รับจะขาดเป็นผัวหน่อยจะคุณคุณเอาให้ถือว่าเป็นกรรม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคุณตาด้วยนะ
เจ้าเป็นผู้ห่วงที่เจ้ามีบ่วงคอยพ้นมาแน่เจ้าลอยค่อยหาเวลาเอาเพื่อนมาละมาหากันแน่มารักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยเปลี่ยนก่อนนี่แม่ก็ลอยอยู่ลอย
เอ๊ะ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 
วันเกิดคุณตา
ในสิปินปินไปพวกน้ำสิฟ้าน้องคนงามอย่างไปบ่มียานเกิดมานานบ่เคยเห็นกันงูมาพากันไปดูมาเบิดแล้วกันแดงศพบ่มีดอกอีกาเองสิไปอยากกันใดขอแต่ให้มีหักเขาสองขันสิเว้าจะผิดบ่คิดก็บ่เขาใจบ่เอาจะมาเป็นน้องไอ้เสียคนเดียวโลกจะหมุนภาษาคนหนึ่งใดก็ใจเจ้าเป็นทางบ่ทางหัวยาบังปาปีเสียสายบักนั่งมาเลี้ยงไอ้บ่เถียงบ่ป่าเมียคนเขาเสียหาเอามาเตียงลานักไอ้อย่าทำ
เจ็ดสิบเอ็ดปี
จบแล้วจ้า ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ